ยันเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะเวลาที่มีเวลาเยอะๆ <laughs> จะชอบนั่งรถไฟ ก็นั่งไปเรื่อยๆ รถไฟบ้านเรานี่แหละนะคะ นั่งไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ได้รีบอะไรมาก แล้วก็มองว่าการเดินทางด้วยรถไฟก็มีความปลอดภัยมากๆด้วย เลยอยากให้รถไฟบ้านเราพัฒนา ไปเยอะๆค่ะ เหมือนกับหลายๆประเทศที่เขาพัฒนา หาจุดขาย แล้วก็สร้างรายได้จาก รถไฟของบ้านเขา ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งที่มีรถไฟที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะคะ แต่ละเมืองเนี่ยที่มันมีอะไรโดดเด่นเขาก็จะหาธีมรถไฟแล้วก็ตกแต่งน่ารักมากนะคะ แล้วมันก็จะมีนักท่องเที่ยวอย่างดิฉันอย่างเงี้ย <laughs> นะ ก็เดินทางไปที่เมืองนั้นด้วยรถไฟ แล้วก็อยากจะไปถ่ายรูปกับรถไฟขบวนนั้น เข้าไปในรถไฟไปถ่ายรูปฟินมาก มีความสุขมาก แค่นั้นแล้วก็กลับ อย่างเงี้ย คือมันก็สร้างรายได้กับรถไฟด้วย เพียงแต่ว่าจะหาธีมหาอะไร เพื่อที่จะสร้างจุดขายได้หรือเปล่า อันนั้นญี่ปุ่น ซึ่งโดดเด่นมากในเรื่องนี้ ตอนนี้จีน ก็กำลัง ทำแล้วก็เจริญรอยตามค่ะ ไปที่เมืองฉงชิ่งนะคะ ที่เมืองฉงชิ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยว โอ้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวไทยเยอะมากที่ฉงชิ่ง ไปฉงชิ่งแล้วเนี่ยจะพบกับความมหัศจรรย์หลายอย่าง เรื่องเอ่อวิศวกรรมของการก่อสร้างเมือง ด้วยความที่เมืองเป็นเมืองที่ อยู่บนภูเขา เพราะฉะนั้นเอ่ออาคารบ้านเรือนของเขาก็จะมีความแบบมีเรื่องของอะไรอะวิศวกรรมอะการก่อสร้างที่มันมีความมหัศจรรย์หลายอย่างจนได้ฉายาว่าเป็นเมืองมหัศจรรย์แปดมิติ แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะไปไปถ่ายรูปกันค่ะ จุดนั้นก็จะเป็นรถไฟ โมโนเรล รถไฟรางเบาวิ่งเข้าตึกอะค่ะ โอ้ สถานีนั้นเนี่ยเป็นสถานีที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยว ใครไปฉงชิ่งก็ต้องไปถ่ายรูปที่สถานีนี้ นั่นก็คือสถานีเอ่อหลี่จือป้าที่โด่งดังมากๆนะคะ ไปรอรถไฟวิ่งมา พอรถไฟวิ่งมาเข้าตึกปุ๊บถ่ายรูปจบ <laughs> คนเยอะมากนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกด้านหนึ่งของ เอ่อวิศวกรรมของเขา แล้วก็เป็นจุดขายของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วย ล่าสุดนครฉงชิ่งกำลังจะเปิดตัวแลนด์มาร์คท่องเที่ยวใหม่ที่มาในรูปแบบของรถไฟ รางเดี่ยวเหมือนกันโมโนเรลอะเรียกง่ายๆนะคะ เป็นรถไฟรางเดี่ยววิ่งคร่อมราง แต่เป็นธีมแพนด้ายักษ์ค่ะ ธีมแพนด้ายักษ์ที่แรกในประเทศจีนนะคะ รถไฟขบวนแพนด้ายักษ์นั้น แค่เห็นข้างหน้าก็ ถ้าเป็นสาวๆอุ้ยนะชอบนะคะแน่นอนนะคะก็เป็นหัวขบวนก็คือเป็นแพนด้าเลย ส่วนหัวของรถไฟเนี่ยนะคะก็จะเป็นหน้าแพนด้าขณะที่ทั้งสองด้านของตัวรถไฟก็จะมีลวดลายของแพนด้าที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็จะมาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่แบบพาโนรามาแล้วก็ช่องรับแสงบนหลังคาด้วยภายในห้องโดยสารค่ะเห็นไหมน่ารักนี่ข้างๆนะ เห็นไหมน่ารัก เข้าไปดูข้างในในห้องโดยสารค่ะ เรียกว่าเป็นจักรวาลของแพนด้าเลยนะคะแต่ละตู้จะมีการติดตั้งเบาะหนังรูปแพนด้าสิบสองที่นั่ง มีป้ายโฆษณามีห่วงจับรูปทรงหัวแพนด้าบริเวณตรงกลางตู้โดยสารจะมีรูปปั้นแพนด้าขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรตั้งเด่นเอาไว้เป็นจุดถ่ายรูปและก็มีตู้โชว์ขายของที่ระลึกรูปทรงแพนด้าเอาไว้จำหน่ายสินค้าที่ระลึกนะคะโดยทางหัวหน้าศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีฉงชิ่งเปิดเผยกับสำนักข่าวซินหัวของจีนว่านอกจากหน้าตาที่สุดคิ้วแล้วเนี่ยนะคะรถไฟขบวนนี้ยังติดตั้งระบบไฟอัจฉริยะหน้าต่างอัจฉริยะกระจกควบคุมอุณหภูมิอุปกรณ์ช่วยฟังแบบแม่เหล็กและบริการชาร์จแบบไร้สายด้วยโดยรถไฟขบวนนี้ใช้เทคโนโลยีน้ำหนักเบาและประหยัดพลังงานค่ะเช่นระบบปรับอากาศความถี่ความถี่แปรผันอัจฉริยะและมอเตอร์ลากจูงแบบแม่เหล็กถาวรซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบลดการใช้พลังงานและก็เพิ่มความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจตลอดอายุการใช้งานของยานพาหนะด้วยนะคะซึ่งรถไฟธีมแพนด้าขบวนนี้สร้างขึ้นโดยแพลตฟอร์มเทคโนโลยีรถไฟรางเดี่ยวล้ำสมัยของฉงชิ่งค่ะซึ่งตอนนี้ฉงชิ่งก็อยู่ในช่วงระหว่างการกำลังเดินหน้าพัฒนาระบบรางรถไฟซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกค่ะคือเทคโนโลยีก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกอื้อหือน่ารัก <laughs> น่ารักอย่างนี้ต้องไปฉงชิ่งอีกสักรอบแล้ว <laughs> แต่ว่าคืออันเนี้ย เอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่า งั้นอยากให้รฟท.รถไฟไทยของเราเนี่ย ได้พัฒนาปรับปรุงรูปลักษณ์ ของรถไฟของบ้านเรา แบบนี้บ้างอยากให้มีแบบนี้บ้างนะคะคือเราก็พยายามแล้วล่ะตอนนี้ก็กำลังเริ่มและมีการพัฒนารถไฟท่องเที่ยวนะคะที่มีความหรูหรานะคะหลายขบวนเลยนะคะที่ตอนนี้มีการท่องเที่ยวแต่ว่าคือมันก็น้อยมากๆอะค่ะมันน้อยมากๆคนจะไปเที่ยวก็ต้องแย่งชิงกันนะคะแย่งชิงบริษัททัวร์ซึ่งไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะเราก็ เราก็จองไม่ค่อยได้แพ้บริษัททัวร์เพราะบริษัททัวร์เขาจองที่นั่งเอาไว้แบบเยอะมากเลยนะคะอะไรแบบนี้คืออยากให้มี รถไฟแบบนี้มากขึ้นเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวเป็นจุดขายเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะคะเพราะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เข้าใจได้ละว่ามีต้นทุนขาดทุน เอ่ออยู่เยอะนะคะ ถ้าหากว่าพัฒนาอะไรแบบนี้ได้เนี่ยก็อาจจะช่วยเพิ่มรายได้กับการรถไฟของเรา แล้วก็ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เอา